นายศรัณย์ รังคสิริ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ หน่วยงานธุรกิจน้ำมัน บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ระบุว่า จากภาครัฐที่มีนโยบายสนับสนุนใช้พลังงานทางเลือกนั้น ปัจจุบันยังพบว่ามีปริมาณความต้องการใช้แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ในปริมาณน้อย ปตท.จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริม ให้เกิดการใช้แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการเติมน้ำมัน พี ที ที Blue แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ครบ แปดร้อย บาทขึ้นไป รับโชค สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง รับฟรีโค้กหนึ่งกระป๋อง ต่อที่ สอง รับคูปองชิงโชครถยนต์ บัตรเติมน้ำมัน และ The New iPad โดยจะจับรางวัลชิงโชคทุกเดือน รถยนต์จำนวน สาม คัน พร้อมบัตรเติมน้ำมันฟรี หนึ่ง ปี บัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท จำนวน หกสิบ รางวัล และ The New iPad มูลค่า สองหมื่น บาท จำนวน สี่สิบ รางวัล รวมมูลค่าของแจกและของรางวัลกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้ยังเพิ่มสถานีบริการน้ำมันที่จำหน่าย อี ยี่สิบ เป็น หกร้อย แห่งภายในปีนี้ จากจำนวนสถานีบริการน้ำมันปตท.ทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศ
ภาครัฐจึงมีนโยบายที่จะให้มีการส่งเสริมการใช้แก๊สโซฮอลมากขึ้นนะครับ เพื่อจะเป็นการที่ลดปริการนำเข้า น้ำมันจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยแก๊สโซฮอลก็จะมีราคาถูกด้วย ซึ่งก็จะมีผลโดยตรงกับผู้บริโภคนะครับ